วันนี้จะไหวไหมครับ ใจสู้ไหม ใจสู้ไหม
เนี่ยหันอยู่เนาะ
ความไม่รู้ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสน ความอิจฉา ความกลัว เป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆ มัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจร ของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้าคือพุทธะ
หันธรรมยังภาระสุตตาคาทายโยพนามาเสน ภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอ ภาระหาโรจะปุคโล บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารานิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิกิปิตวาครุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งธ สิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลง บำเพ็ญทุกรกิริยา เข็ญกายจนหิวโหย ร่วงโรยทรุดโทรมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างงาม พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลง จะคงสำเนียงเป็นพิณไหม และสายพิณที่ตั้งขึง เธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึงไปในไม่นาน พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธาคือหลีกลดละในโลภหลง และมิใช่อย่างฝุ่นผงที่โปรยลงลอยไปวันๆ หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบาน ให้อยู่กับคืนวัน คือปัจจุบันอย่างตื่นรู้